สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่สัญญากันไว้เดี๋ยวจะโชว์มายากลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เอาเลยฮะไฟพอไหมฮะได้นะ
อ่ากำลังดีครับกำลังดีกำลังดี
โอเค อ่ะ
โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ
เอาเลย
เป็นกลเกี่ยวกับไพ่ครับ พี่วูดดี้ครับ ไพ่หนึ่งสำรับประกอบเยอะแยะ
ครับ
นี่นะครับ ช้าๆ ผมจะให้ใครเลือกไพ่ดี เอาเป็นพี่
คุณเอ๋แล้วกัน
อ่ะ
คุณเอนะครับ
เอ๋จะไม่หายไปใช่ปะคะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับ
ลูกของภาระเยอะ ไม่ใช่ปะ
ไม่ครับ โอเคครับผมคุณเอครับ
พี่ออกมาแทน
เดี๋ยวฟุก
ค่ะ
ทำการกรีดไพ่
ค่ะ
ให้บอกคำว่าหยุดนะครับ
หยุดค่ะ
ครับเริ่มนะครับ
อ่า
ยังครับยังไม่
ยัง
ยัง
เริ่มอ๋อยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
เริ่มเลยนะครับ
เขาทวน
โอเคค่ะ
เอาเลยครับ
อ่ะนี่กินแล้วยังคะ
กรีดแล้วครับผม
กินแล้วค่ะอ๋อ หยุดค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
รบกวนหยิบไพ่ใบนี้
อ่ะ
ครับ
แล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูครับผม
ครับ
อ่า
นะคะ
ครับ
โอเคครับ
ลองหยิบไพ่เบอร์นี้ให้พี่วูดดี้สิครับ
ครับ แล้วพี่ทำอะไรครับ
พี่วูดดี้ครับรู้ไหมว่าไพ่เบอร์เนี้ยลึกๆแล้วมันคือศิลปะเชิงไหน
มันเป็นศิลปะเชิงงดงามหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่า
เบอร์สี่เนี้ย ตามหลักคือมันคือเบอร์ที่งดงามมาก
ครับ
นะครับช้าๆแบบนี้ กล้องเห็นนะครับ
ครับ
ให้สังเกตที่ดอกครับผม
ครับ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยทำไมมัน เดี๋ยวก่อนนะคุณ
นี่ครับดูดีครับช้า
ดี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 
เดี๋ยวก่อนนะคุณ
ๆแบบนี้ช้าๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
กล้องเห็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชอบ moment แบบนี้มากเลย
ฟุกจะทำอะไรฟุกต้องบอกพี่ด้วยนะ
ผมชอบ moment
ฟุกทำอะไรอ๋อมันโอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวอะ
ฮะ
สังเกตดีครับ อันนี้คือศิลปะสสารการย้ายหมึกครับ จะดูได้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอันนี้ก่อนครับพี่
อะไรคะ
มันต้องเป่าแห้งก่อน
อ๋อ
แล้วก็เช็ดแบบนี้ครับ สามารถดูได้ครับช้าๆ พี่วูดดี้ครับลองแตะดูครับ
อ่ะ
อืม มันเชื่อมไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออมันเป็น
นี่นะครับ
เดี๋ยว
ผิวเรียบเลย
คือศิลปะอันแรกที่ผมมอบให้กับทางรายการ
ก่อนนะ
Woody ตื่นมาคุยครับผม
เดี๋ยว
แน่
ต้องวางต้องวางสคริปต์ต้องวางสคริปต์ละ
นี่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  ผมผมไม่ใช่สายจับผิดไงทำไงดีอ่ะเออคุณดูหน่อย
ผมผมผมสายจับผิด
อ่าคุณเข้าไปใกล้ๆคุณเข้าไปใกล้ๆเลย
โอ้โห พี่ชินน่ากลัว
ผมเป็น
เออ
ผมมาเป็นสายจับผิดผมชอบชอบมาก
โอเคครับ พี่
เออ
พี่วูดดี้ครับ
ยูชอบดูมายากลใช่
ครับ ใช่เลิฟ
ตอนนี้ถ้ามองเงี้ยคิดว่ามันสวยงามพอหรือยังครับ
เออ
ยัง
ยังนะ
ยัง
ผมสายจับผิด
เหรอครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ายังเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ครับพี่ชิน
ครับผม
ทำไงฮะ
กล้องครับดูนะครับ ช้าๆแบบนี้เลื่อนมาเห็นสีแดงถ้าเลื่อนกลับและเป่า
อ่า
จะกลายเป็นสีเขียวครับแบบนี้
อ้าว
แล้วเอามือลูด
เดี๋ยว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 
ไหนอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ย
คุณครับคุณฟุกครับ
เออ
คุณฟุกครับผม
ว่าไงฮะชิน
คุณคุณอย่าทำแบบนี้กันสิครับผม
ตอนนี้
เฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ
แต่เช้าเลยครับผม
กล้องครับช้าๆครับ
ให้เปลี่ยนสี
นิ่งนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง สอง และ สาม
อ้าว
เออเปลี่ยนสี
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ใบไม้เปลี่ยนสี
อีกสีหนึ่ง
อ่า
ลอยอยู่กลางอากาศครับพี่วูดดี้ครับ
นะ
ลอยอยู่ตรงหน้าพี่วูดดี้ครับสีเขียวรบกวนจับผมนะครับจับมาช้าๆนะครับผม
ไหนเนี่ยเหรอฮะ
ไหนอ่ะ
อันนี้นะนี่นะนี่นะ
ยัง
ไม่ใช่อันนี้มันผิดผิดผิดสีพี่อีกที
อะไรอะไรยังไงยัง ไหน
อ่ะนั่นแหละอ่ะโอเคได้
นี่อ่า
จับมาแล้วก็ส่งสีให้กับพี่ชินครับ
ละอ่ะ
อ่าอ่า
มีการส่งสีด้วย
นี่ทำหล่น
เอาถูกเฮ้ยพี่
โอ้ยสองคนนี้
โอเคครับผมขอสีหนะครับ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
กล้องครับดูดีครับทุกคนครับพร้อมกัน
ไหนคะ พร้อมค่ะ
หนึ่ง สองสาม
อ้าว
เฮ้ ย
เอ๊ะเมื่อ
โอ้โห
เออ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 
กี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตบมือดิตบมือ
เออเออ
อันนี้จริงแล้วเนี่ยภาพเนี้ย
ชอบดูมายากล
ภาพเนี้ยมันคล้ายๆกับอะไรเอ่ยทุกคนมองออกไหมครับ
อะไรคะซากุระเหรอคะ
Four Leaf Clover ครับ
อ่าพี่อุ๋ยครับช่วยผมหน่อย
ครับ
ผมต้องการให้พี่ช่วย
ครับ
พี่อุ๋ยครับรบกวนจับขอบไพ่ผมหน่อยครับ
เออ
ขอบไพ่แบบนี้นี่ปลายปลายนี้ครับ พี่วูดดี้ครับใกล้ๆได้ครับผม close up เลย
อ่ะอ่ะ
ครับ
ทำการดึงแบบนี้ครับแล้วเป่า ช้าๆมันจะปรากฏ ก้านเสมือนต้นซากุระที่พี่กิฟบอกครับ
เฮ้ย
กล้อง close up ได้เลยครับ
เฮ้ย
ไหนคะ
เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ย อะไรของ
เฮ้ย
เออ
อะไรของคุณ
อ่า
อะไรของคุณ
ชอบชอบ
อันนี้เราลองโชว์ให้กล้องดูครับผม อันนี้พี่อุ๋ยครับโชว์กล้องครับผม
เดี๋ยว
เออนางมีก้านนะ
เออนางมีก้านนางครบนะกิ่งก้านใบชาชา
เออมีก้านด้วยมีก้านด้วย
เออ
โชว์มีก้านโชว์มีก้าน
ใบก้านกิ่ง
ผมรู้สึกว่าที่นี่มันเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วครับอยู่ใกล้ๆผู้ชายคนนี้
โอ้
อ่าโอเคครับผม
ชอบ
อันนี้แหละครับคือศิลปะมายากลของว่าไพ่แต่ว่ามายากลคือการทำสิ่งเสมือนจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับผมช้าๆเป่าสามสองหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ้าว
ไฟไหม้เหรอหรือว่าอะไรฮะ
ดูดีครับผม
เฮ้ย
นางมีชีวิ
เป็นดอกไม้ออกมา
โคเวอร์โคเวอร์
ต เออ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 
เออ
โอ้ my god พูดดี
และ สามารถ ดึงออกมาได้ครับแบบนี้
เออ
เฮ้ยตบมือแล้วตบมือ
อันนี้คุณคุณไปซ้อมมาเพื่อรายการเลยโดยเฉพาะหรือเปล่าฮะ
ที่แรกในเมืองไทยแล้วครับผมแต่ว่า
โอ้
ผมอยากให้อันนี้ให้กับรายการตื่นมาคุยครับขอคาบหนึ่งแบบหล่อๆ
โหพี่โฟก
โอ้โห
มีมีนี่
เดี๋ยวไม่ได้คุณไม่ได้พกอาวุธอะไรมาใช่ไหมครับผม
ตอนแรกตกใจนึกว่าจะคาบแล้วหายไปในในม่าน
อ่า
ตกใจนึกว่าพี่พกจะทำแบบนั้นทำอะไร
อ่า
เปิด
เปิดเปิด
เปิดเปิดเปิด
เปิด
ฝา
เปิดต้องอ่านต้องอ่านอ่านอ่านกาย
เท
เทเลย
เทใช่ไหม
เทใส่แก้ว
เทเลยแก้ว
โอ้ผมสายเทด้วย
อ่าเทใส่แก้ว
พอแล้วบอกนะ
อืมอืม
โอเค
อ่าอ่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ยังไงควันมาอีกแล้วอ้าว
เฮ้ยทำไมควันมาได้ยังไงอะ
เดี๋ยว
ยังไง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 
จากการเป็นทหารเนี่ยผมถูกฝึกให้ว่าถ้าเห็นควันตรงไหน
อ่า
ให้วิ่ง
ให้วิ่งหนี
ให้วิ่งเหรอ
ยังไง
โกยทะโยม
อ้าว ลงเป็นน้ำแข็ง
นี่คือ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมีกลิ่นแบบเหมือนใกล้เป็นน้ำแข็งได้ไงอะ
มันคือน้ำแข็งมาหรืออะไร
น้ำแข็งครับผม นี่แหละครับคือที่แรกในเมืองไทยและในรายการตื่นมาคุยครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้โห
เสมือนมีตู้เย็น
เขากำลังจะบอกว่ากับเหตุการณ์นะฮะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้เราควรจะต้องปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับหรือว่า
อ่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
าโอ้โหพี่
ใช่
ขอบคุณ
วู้ดดี้
ครับ
สำหรับข้อคิด
สุดยอดเลยครับพี่
พยายามจะตีความเป็นปุ๋ยบูดาเบสอยู่
ดีๆในวันนี้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ที่ คุณคอมเมนต์หน่อยสิฮะยังไง
อึ้งอยู่ครับ
ชอบดูไหมพี่
ฮะ
ครับผม
ชอบดูไหมมายากลชอบดู
อะไรนะฮะ
ชอบครับ
ผมชอบ
ชอบ
ชอบครับ
มากนะฮะ
เนอะอ่ะ
อึ้งเลยครับ
ครับผม
แล้วถ้า
ติดต่อได้ยังไงอ่ะ
อ่าถ้าเกิดสมมุติมีใครอยากจะให้คุณฟุกไปแสดงมือปีศาจเนี่ย
อ่า
ยังไงครับคุณฟุกครับผม
ก็ตามเบอร์โทรครับข้างล่างเลยก็อยากให้
ครับ
ดูนะครับว่าเด็กไทยก็ไม่แพ้เมืองนอก
เนี่ยแหละครับเราต้องสนับสนุน
จริงๆ
คือมายากลสมัยใหม่ครับผม
นะครับ ครับผม
ผมชวนคุณฟุกไปแถวชายแดนจังเลยครับ
อ่า
ทำไมครับ
ทำไมทำไมอะคะ
ครับพี่ไปไปแถวที่เขามีคาสิโนอะครับ
อ่าคุณพี่ครับ
อ๋อ
ทำไมครับพี่
อ๋อ
อ๋อ อยากชวนไปเที่ยว
เดี๋ยวพี่ไปด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวไปด้วยกันเนาะ
เปลี่ยนดอกได้คล่องมากครับ
ก็ ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ
อยากจะไปด้วยจังเลยเหมือนกันค่ะเออ
ตามเบอร์ข้างล่างเลย สาวโสดโทรมาได้แต่แม่ห่วงครับผม
โอ้เอ็นดู
ติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ข้าง
เอาล่ะ มี
เออ
ล่างนะครับคุณฟุ๊ก
เสกเสกบลอสขึ้นมาได้ไหมสักกล่องหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวอันนี้ต้องเตรียมพี่อันนี้
เออ
ผลิตภัณฑ์ของเขา
ต้องเตรียมอันนี้ต้องเตรียม
ไม่ไม่ตรงนี้ต้องอันนี้ต้องจ่ายตังค่ะ
อ๋อ
เชิญคุณกบกับพี่หมีเข้ามาด้วยกันเลยค่ะนี่เชิญเข้ามาด้วยกัน
อ่า
เชิญครับเชิญครับ
โถเสียดายไม่ได้ดู
ครับ
ไม่ได้ดูมายากลด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เสียดายอ่ะ
กันเออโอ้สุดยอดเลยเก่งมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญทุกคนที่มาในรายการเราในวันนี้สนุกมาก
คุณ ครับผม
มีทั้งคุณแม่สุดสวยนักมายากลสุดแซ่บนักร้องสุดเพราะ
นี่วันนี้เราหลากหลายอารมณ์มากเลยเนาะ
จริงเปลี่ยน
จริงๆ
เรา
feel ยากมาก
เราวกไปคุยเรื่องความตายอย่างสนุกอย่างบันเทิงเริงใจได้ด้วย
จริงๆมันก็ลงขึ้นลงมันเหมือนชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละ
เออ อ
อ่า
ขึ้นลงขึ้นลงมัน
่า
roller coaster
เอ๊ะ
นี่คุณจะมีคุณจะมีคู่แข่งแล้วนะ
อ่า
จริงป่ะพี่จริงป่ะชีวิต
คุณไม่ได้ไปแข่งด้วยอยู่แล้วครับ
ชีวิตคนเราก็แบบนี้ป่ะมันก็ขึ้นลงขึ้นลงเป็นเรื่องปกติค่ะก็คือนี่ชีวิตยามเช้าของทุกคนนะคะขอบคุณที่ตื่นมาคุยวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ